สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์เรื่องราวของความรักสะอาดมากๆนะคะ เรื่องราวจะสะอาดจะเนียบถึงขั้นไหนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินรักสะอาดกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Use for my talent โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะรีเมคมาจากทางฝั่งเกาหลีค่ะในชื่อเรื่องว่า Clean with Passion for Now นะคะ และในเวอร์ชันนี้ค่ะก็ได้นักแสดงนำอย่างแจสเปอร์หลิวนะคะ ซีรีส์ที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็เช่นเรื่องสองเราเพื่อนไม่จริง ซึ่ง porlyreview ก็ได้รีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ ประกบคู่กันกับน้องเสิ่นเยว่นางเอก F4 นั่นเอง ซีรีส์เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวของประธานบริษัททำความสะอาด Clean First สุดหล่อสุดเนียบ รักสะอาดผู้กลัวเชื้อโรคและความสกปรกเป็นอย่างมากอย่างกู้เหรินฉีพระเอกของเรานั่นเองค่ะ โดยที่ความรักสะอาดอย่างสุดๆของประธานกู้ก็มีที่ไปที่มาจากเรื่องราวในอดีต ที่ประธานกู้เคยโดนต่อว่าว่าเป็นตัวโสโครกไร้ประโยชน์ จึงเกิดเป็นรอยแผลลึกในจิตใจ และเกิดเป็นนิสัยรักสะอาดจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ขอแอบเมาส์นะคะว่ารักสะอาดจริงๆ ฟ้องด้วยภาพเลยเช็ดทุกอย่าง อะไรเปื้อนหรือทิ้งร่องรอยไว้นะ จะเซ็งหงุดหงิดมาก เนียบมากจริงๆ จะฝุ่นจะกลิ่นก็เหลือทิ้งไว้ไม่ได้นะคะทุกคน และผู้ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตสุดสะอาดพร้อมๆกับทิ้งร่องรอยไว้ให้ประธานกู้ของเราหงุดหงิดใจก็คือ สาวน้อยจอมขยันผู้รับจ็อบทำทุกงานอย่างซื่อชวงเจียวของเรานั่นเองค่ะ โดยที่ทั้งสองบังเอิญพบกันแล้วพบกันเล่าแต่ทุกครั้งที่ทั้งสองคนเจอกัน ก็จะมีแต่เรื่องที่สร้างความจดจำในด้านความสกปรกเลอะเทอะ แต่แล้วความบังเอิญจากการพบเจอกันหลายครั้งหลายคราวค่ะ ก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นพรหมลิขิตแทน เมื่อสาวน้อยชวงเจียวได้สมัครเข้าทำงานในบริษัททำความสะอาดของประธานกู้นั่นเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ประธานกู้ก็ไปได้ยินเรื่องราวข่าวซุบซิบบางอย่าง ว่าที่ชวงเจียวเข้ามาทำงานเนี่ยกะจะพยายามเข้ามาตีซีตีเนียนใกล้ชิดกะจะจับประธานกู้นั่นเองพอได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ประธานกู้จึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะจับตาดูพฤติกรรมต่างๆของชวงเจียวที่พยายามเข้ามาทำงานในบริษัทค่ะ แต่ดูท่าจะกลายเป็นยิ่งประธานกู้เข้าหายิ่งเรียนรู้ชวงเจียวมากกว่า ขนาดวางแผนแกล้งเขาแล้วนะ ตัวเองก็ตกลงไปในหลุมพรางของตัวเองแทนค่ะใดๆก็คือเตรียมฟินและเตรียมยิ้มให้กับความน่ารักเงอะงะของประธานกู้ได้เลยค่ะทุกคน และความใกล้ชิดกันนี้นะ ก็ทำให้อาการการกลัวเชื้อโรครักสะอาดของประธานกู้ลดลง เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมไปอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากเพราะชวงเจียว อย่างการกล้าสัมผัสชวงเจียวกล้ากินอาหารที่ชวงเจียวทำนะคะ ก็คือ กล้าเนาะทุกคนกล้าเพราะรักกันแหละกลิ่นฟิงลอยมาเลย แต่ก็ดันมีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสองคนเกิดการผิดใจกันเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องซะนี่ หวังว่าพลังแห่งความรักสะอาดจะช่วยเยียวยาปัญหานี้ได้นะคะ พร้อมๆกับคู่แข่งทางใจเพื่อนบ้านสายรุกผู้ว่างงานอย่างลู่เชียน ที่ก็พยายามเข้ามาคว้าใจชวงเจียวเช่นกัน แต่ดูท่าเขาจะไม่ใช่คนว่างงานอย่างที่เราคิดค่ะทุกคน แต่กลับมีหน้าที่การงานที่น่าสนใจแทน พร้อมๆด้วยตัวละครที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับเรื่องอย่างคุณเลขาผู้มาพร้อมกับความหล่อและความรู้ใจประธานกู้ทุกอย่างดูแลอย่างดี เอะอะฉีดสเปรย์เอะอะเช็ดทำงานได้เนียบและสะอาดสุดๆไปเลยค่ะ แล้วที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแก๊งทีมพัฒนาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดกวนของชวงเจียวนั่นเอง และน้องชายสุดกวนผู้อัจฉริยะด้านสิ่งประดิษฐ์กับจูเหยียนนะคะ เพื่อนพี่สาวสุดสวยก็เป็นอีกคู่ที่เราต้องเตรียมหมอนไว้บิด ไว้จิกไว้ฟินค่ะ เพราะว่าคู่นี้เขาก็น่ารักหนักมาก สุดท้ายแล้วประธานกู้จะรักษาอาการกลัวเชื้อโรคได้สำเร็จหรือไม่ ชวงเจียวจะช่วยประธานกู้รักษาอาการนี้ได้อย่างไร แล้วอะไรล่ะที่จะใช้รักษาได้ ต้องเป็นความรักแน่ๆค่ะ ขอเดา ตามไปฟินไปแอบเขินและรักสะอาดกันต่อได้ใน Use for my talent อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย